อันนี้เพลงนี้เพลงอะไรนะ
สายมันสั้นไปวะ
ใช้ได้ไหมครับเพราะมันเป็นของ Mistine ด้วย โอเคงั้นเอาเพลง Mistine แหละจะได้ไม่งงเอ่อเอฟเฟก อันนี้คืออะไรมันแปลว่าอะไร ลองถามชื่อก่อนเผื่อมันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้
มา ไลฟ์มันสั้น ไลฟ์เองซะเลย
เออ
<laughs> สักนิดนึง อันนี้ช่องทางพี่ไง
อ๋อ เออแล้วไม่รู้ว่าแบบว่า
แต่ผมไม่ต้องเลยได้ไหมครับเพราะได้
ต้องใช้เอง
เอาเหรอ งั้นก็ผมเข้ามา
หน้าก่อนก็ได้มันไม่ฟิลเตอร์ ไม่เอา อันนี้มันไม่ได้ เอาที่แบบ cool
พี่โอมทักทาย เอฟ ซี หน่อยครับ
ครับ อันนี้อะไรครับ
ไลฟ์ไลฟ์
อ๋อไลฟ์เหรอครับ
ของพี่โน้ต
สวัสดีครับทุกคน
ห้า ห้า
เอาโอ้ยแม่ง
ขอแฮ
อุทานอะไรอะหมา
นี่ของอะไรเนี่ย
พูดอะไรไม่
โอ้ยอันนี้ของ
ไม่ใช่แล้วไม่ได้มันไม่
อุ้ย
อ้าว ไม่ได้แล้วเดี๋ยวขอเลือกกันได้ไหมเอาหมุนนะ อันนี้หมุนแล้ว
มันแบบหนึ่ง
อันนี้อะไร
สองสามพี่เดี๋ยว อย่างเช่น
เฮ้ยอันนี้น่าจะเท่
มีหนวด
มาโหลดอีกใช่ไหมฮะ เดี๋ยวสักครู่ครับ อันนี้มันแปลว่าอะไรหน้าตลกนี่เหรอ
เน็ตเราไม่ดี อากาศเสียง
ไม่ปวด
โอ้ยพี่มีแล้วพี่มีแล้ว
เอาไปที่ยังคุณ สิบห้าวิ เราต้องเพิ่มจากไง
ก็ เดี๋ยวแล้วแต่ครับตามฟิล โอ้ยหนวดยาว โอเคครับได้แล้วเทคเดียวครับ
โอเคนะ โอเคนะ
กดอย่างเท่
เฮ้ยอันนี้ด้วยอันนี้ของพี่นี่ ตีต่อของพี่นี่พี่จีน สิบห้าวิลองลองอัดเพลงได้
น่ารักดี
เลย
พี่โอบอกว่ามีหนวดแล้วเข้า
อันนี้พี่เล่น หมายถึงใครครับตัวร้ายผมใช่ไหมครับ
เลือกเพลงแล้วนะ สายมาก มันไม่ใหญ่
อ้าวยังไม่ได้กด
กดทีเดียวก็ได้แล้วมันก็จะไปเลยไม่ต้องกด
หาฟิลเตอร์
อ๋อ แค่เออให้พี่อินเขียนแคปชั่นให้ดีกว่า
แคปชั่นได้อยู่ เอาแคปชั่นได้
เออแคปชั่นมันมีภาษาจีนแค่พิมพ์
อ๋อ
เดี๋ยวผมเอาไปเปลี่ยนแปลงเป็นที่พี่ลองเลือกดูถ้าจะได้บอก
ที่ส่งให้มาไงแล้วเดี๋ยวให้มาเอาภาษาจีนให้
เดี๋ยวฟุกเปิดก็ได้มันพิมพ์ภาษาจีนก่อน ที่มันเป็นที่ ไอโฟน
นั่นแน่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ครับ เป็นหน้ากากเลยอันนี้มองไม่เห็นหน้าเลย
ไม่ได้เราเลือกนี่เลย คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเป็นเอ่อ ถ้าเป็น Chinese นะ simplify
ธรรมดาก็ได้นะ
อุ้ย อันดับ
ธรรมดา
ที่ไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวค่อยทำไปเดินทางมาแล้ว แล้วเซ็นโปสเตอร์เซ็นอะไร
หนึ่งสอง เป็น
อันนี้คืออะไร
เบงกินไงวะ
เอาเลยนะให้เกียรติถ่ายแล้วนะครับผม
เซ็นเซอร์ไป
เอ่อ เขียนแคปชั่นว่าอะไรดี
คุณ
ไม่อันนี้มันยังไม่เห็นแคปชั่น อันนี้มันเหมือนเขียนบนหน้านี้แต่ว่าแคปชั่นจะอยู่ตรงนี้
เอาที่มันเป็นแฮชแท็กเป็นแคปชั่นได้
วันนี้มาเป็นช่างภาพ live live อยู่
อะไรนะ
ไลฟ์อยู่
แคปชั่นจะใส่เป็นอันนี้อะไรนะ
อ๋อ ฝั่งใช่
เอ่อ อันนี้คือคนเมื่อกี้ป่ะขออนุญาตนะครับพี่ อันนี้เขาเป็นอะไรที่มิส Mistine
เขาเป็นแบบ
เขียนยังไง ลุงสองคนเนี่ย
ลุงลุงซิงจะไม่ เป็นไรฮะ เออจะไปเซ็น
อ่ะพี่ปุ๊กคุยหน่อยที่ไลฟ์อยู่กับพี่โอม
สองกว่านะ
โอเคครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพวกเราโทรศัพท์แป๊บนึง
มีคนนั้นมารอด้วยมีเซ็นเอกสารเซ็นอะไร
สวัสดีครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวพวกเราโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
แฮชแท็กนี้ไม่ได้เพราะว่าหนู หนูหนูไม่
งั้นขอเปลี่ยนเขียนเขียนอันนี้เป็นแบบว่า
สวัสดีครับ โอ้มีคนดูหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดคน
คุณลุงสองคนได้ไหมสอง อ่าครับผม สวัสดีครับได้ครับเดี๋ยวตั้งไป
แต่พี่ปุ๊กเอาเดี๋ยวถือให้ก่อน
โอเคครับสักครู่ครับ
มาเร็ว
ยืดเยื้ออะไรกันอยู่มันสองทุ่มกว่าแล้ว
เขาเขาถ่ายรูปคุณ
ไปเถอะไป
ไป ไปถือไป
ได้ครับ เป็นไงบ้างคะ และอันนี้จากของพี่โน้ตปะ
ของพี่โน้ต
ของพี่โน้ต เป็นไงบ้างคะไลฟ์เมื่อกี้สนุกไหมคะ อย่าลืมปั่นให้อย่าลืมปั่นให้มาร์กนะ
เดี๋ยวรอรอพี่ฟุก
แต่ได้ไอจีกันเลยอ่ะเดี๋ยวต้องรอรอบหน้านะ ไหนแท็กไปให้แม่
บัจใจไอจีอ๋อ ส่งไปในไอจีเหรอ
อ่า
โอเคโอเค
โอเค เดี๋ยวรอน้องแป๊บนึง ไป
รอน้องฟุกก่อนรอน้องฟุกก่อน
วันนี้เทรนขึ้นเร็วมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับได้ได้ครับ
ดูแลน้องดีนะคะ
อ่ะพี่ฟุก
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะครับ มาเร็วเข้มเร็วไหมวันนี้ มาเร็วไปเหรอ จริงๆคาไลฟ์แค่สิบห้านาที นี่ไงเราต่อเวลาด้วยการมาไลฟ์ในที่พี่โน้ตต่อ เสื้อของพี่อมหรือเปล่านะ ไม่ใช่ครับมีเสื้อของฟุกเอง ถ้าเสื้อพี่อมฟุกใส่คงจะเป็นชุดแสกละ
ไม่อะไปเซ็นพี่ฟุกไปเซ็นคุยไปก่อนถึงไปด้วยได้
ขอบคุณครับ อ๋ออะไรไม่ได้เซ็นอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ไม่ได้เซ็น
พี่ฟุกเดี๋ยวให้เราถือให้
ไม่เป็นไรครับวางนี้ได้ครับ
เห็นไหม
เห็นครับ ขออนุญาตให้เห็นคุณลุงด้วยนะครับ อ๋อ
ไอ้หนู
เห็น
เห็นไหมพี่ฟุกโอเคไหม
เห็นครับ เอาเดี๋ยวผมรูปกัน
ครับ ตอนนี้เรา
อันนี้น่าจะเป็นผู้โชคดีสำหรับใครที่ได้ดูไลฟ์ งานวันอาชีพวันนั้นเนาะ
ใช่ครับ
จะได้รับรูปเพราะเรากำลังนั่ง
เซ็นด้วยเวลาอันเร่งรีบเพราะว่า
ก่อนที่จะเคอร์ฟิว
ใช่ครับ
ต้องรีบกลับบ้านกัน
กับ ลำพูนใช่ไหม
กลับลำพูนครับ แล้วก็พี่โอมก็จะต้องกลับเชียงรายดังนั้นพี่โอมก็จะต้อง
อ้าวเหรออ้าว
ไปทำอะไรต่อ
ไป พรุ่งนี้ไม่ถ่ายละครตอน
อ๋อทำพรุ่งนี้เหรอ
ตีสี่
พรุ่งนี้อ่ะตีสี่
จะไปนอนที่นู่น
เข้าป่าเหรอ
ใช่ครับ
อะไรนะ
เข้าป่าเหรอ
ไม่ป่า
ทำอะไรกันอยู่ครับ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล อันนี้ไม่ได้ลง TikTok เลย
อันนี้ในไลฟ์ของ
พี่โน้ตครับ
อ๋อของพี่โน้ตครับ
พรุ่งนี้พี่โอมเข้าป่าไปตามล่าหานาเนีย
เมื่อกี้มีแฟนคลับถามว่านี่เสื้อพี่โอมหรือเปล่าเราก็บอกว่าไม่ใช่ถ้าบอกว่าถ้าใส่เสื้อพี่โอมเราคงจะเป็นชุดแซ่บ
คือตอนแรกเข้ามาก็ตกใจ ว่าโทน
พี่โอมก็คิดว่าเอ๊ะฟุกมาขโมยแบบเสื้อผ้าพี่โอมมาหรือเปล่าไม่ใช่มีเสื้อเหมือนกันบังเอิญมีความเหมือนกัน
อ๋อมีเสื้อเหมือนกันนะ โทนคล้ายๆกันนะ
โทนคล้ายๆกัน
ถ้ารู้ว่าใส่ชุดนี้มานะ
มันดูเข้มข้นมากเลยอะ
นั่นแหละ
นั่นแหละจริงๆอาจจะใส่คอปกแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าใส่แล้วมันไม่เข้าก็เลยไม่ได้ใส่มา
<laughs>
จะออกจากทีมแล้วไปทำเหรอ
อ๋อเนี่ยเตรียมลาออกจากงานทุกคนแล้วเนี่ย
เตรียมไว้หมดแล้ว อะไรอยู่
แอบให้ดูก่อน นิดนึง
แอบครับแอบต้องทำอย่างนี้ครับแอบให้ดูก่อน
อันนี้แอบแอบให้ดูก่อนใครนอกจะได้ไป ขอ
เสร็จแล้วเราลงมนต์ด้วยนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
อึ๊บ
เมื่อกี้เวลาเหมือนผ่านไปเร็วมากเลยนะครับ
ใช่ครับสิบห้านาทีไม่รู้ว่าถึงบอก
ปกติเราไลฟ์กันเป็นชั่วโมงนะครับ
ใช่นี่ไงเรามาอะไรที่พี่โน้ตแล้ว เดี๋ยวเราน่าจะได้เจอกัน
เร็วๆนี้ครับ
หมายถึงกับทุกคนเนาะเร็วๆนี้ เราติดตามนะครับ
ดูแลตัวเองดีๆนะครับ เป็นประโยคบอกรักแบบใหม่ครับ
ประโยคบอกรัก
แบบโดยที่ไม่มีคำว่ารัก
ประโยคบอกรักรักแบบห่วงใยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ ฟู่ตัวตัว
หวังเฉินอี้
เยี่ยซีดีแลกอะ
อ่า
ลองดูเยอะ
มีคนครับเดินเข้ามา
อะไรนะครับ
พี่โน้ตตั้งชื่อให้พี่โน้ตหน่อยครับ
พี่นิวต้องอะไรพี่อมต้องใช้พี่นิวแล้วเหรอ
ตั้งแล้ว
ชื่ออะไรครับ
เจ้าอย่าหวัง
เจ้าเยาหวัง
หลอกหลอกหลอก
เรารู้แล้วทำไมเขารีบเขาต้องไปอยุธยา
ใช่ครับ
เขาไปค้างที่อยุธยาเขาไม่ถ่ายละครปีสี่ ถ้าได้แล้วก็ไป
เบิ่งไปอยุธยาเลยครับวันนี้
เบิ่ง อันนี้
ขับเครื่องบินส่วนตัว
อะไรนะ เป็นเครื่องบินของคนนิวนั่นเอง
พี่นิวนี่เสร็จแล้วครับ
เออ
ไม่เท่าวัน
แล้วประมาณแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้านี่ได้เลยไงแต่ว่าหมายถึงว่าก็ต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึง เดี๋ยวเอาไปใส่ข้างใน
ฟุกอ๋อฟุกเสร็จแล้วเหรอ
เซ็นหมดแล้ว
เออวันนั้นสีสีดำเราไม่มีฮะ
สีดำอะไรครับ
พี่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 มาร์คมีไอ้นี่สีดำปะ
อุ้ยปากกาเซ็นไม่มีเลย
โน้ตมีโน้ตมี
เออวันนั้นมีปะเออมันมัน
เฮ้ยพี่พี่โน้ตพี่โน้ตเอาอะไรวะนั่นน่ะสีดำปะไม่ใช่เหรอ
อันนี้สีเงินครับ
อ๋อเราเซ็นกันที่บ้านปะ ไม่ใช่ลิปสติก
มีไหมคน
แป๊บนึงเราหาก่อนนะ พี่มา
โอเคโอเคได้จ้ะได้จ้ะตึก Mistine เนาะเออตึกตึกไฟเดย์นะเขามาบอกว่าตึกไฟเดย์
หาปากกาเซ็นสีดำให้หน่อย พี่ว่าต้องหาได้แถวเนี้ย
คิดดีว่า
อันนี้ครับอันนี้ไม่ได้
ว่าไม่ใช่อันนี้ไม่ได้อันนี้มันเป็นเป็นไวบอร์ด
งบนะ
อ๋อ
งอมงอมงอม สีเทาไม่ได้
นี่พี่โน้ตแบ่งให้แล้ว พวกนี้ก็ข้าวกองอีกไม่ได้ไปไว้กินที่ไหนหมดเดี๋ยวพี่มาร์คแบ่งไปยังเหรอ
เรากำลังลงคลิปใน TikTok China นะครับ ใครไม่ได้ดู
ซ้อนไปเลยก็ได้ก็ได้
ได้
โอเคครับ
บริษัทอาหารได้กิน เนื้อเนื้อ
ใช่ อันนี้คืออะไร
แป๊บนึงนะ
เราลงไปแล้ว
คือ
ใครยังไม่ได้ดูนะฮะเอ้ย
นี่เห็นแบบมาสักพักแล้ว
แมบ ไปดูคุณลุงใน TikTok ได้
เอ้าทำไมเรียกพี่เป็นลุงแล้วล่ะ
ไม่สองลุงไง มีหนวดเหมือนกันไงครับ
อ๋อ
เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ สบายดีกันไหมเอ่ย
ไม่รู้มันจะออกไหมอ่ะพี่แป๊บนึง
อะไร อันอันอันนี้อันนี้ออกอันนี้มันไม่ใช่ permanent
เออ มันมีแต่อันเนี้ย
ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้นั่นแหละทองไปละ
Where is พี่โอม พี่โอม is signing a poster. Yes, Chinese TikTok.
อืม ดีแล้วล่ะ ได้แบบ
คิดถึงเหมือนกันนะครับ ยืนอยู่ข้างๆ คิดถึงเหมือนกันครับสบายดีคร
เออให้เลือกให้พี่เลือกั
บ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
น้ำมังคุดครับผม
โอ้สองทุ่มครึ่งแล้ว
เท่ากี่โมงแล้วนะครับ
สองทุ่มสองทุ่มจะครึ่งแล้วครับ
อ๋อ
พี่โอมต้องรีบไปทำงานต่อ
อร่อยเข้มข้นดี
เดี๋ยวเราน่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ
เฮ้ยวันที่สองที่เขานัดเขาได้สถานที่ได้อะไรยังยังครับ
เดี๋ยวมาแจ้งเดี๋ยวพาพี่ลงไปสถานที่เวลาอะไรเงี้ยเนาะใช่เวลาด้วยเดี๋ยวมาจะแบ่ง
คงไม่เช้ามากครับ
จะแบ่งให้ว่าใครมามาเวลา
ไม่อ่ะฟุกน่าจะเช้าคุณก็ตามมา เสียสละไงเราบอกเขาแล้วว่านัดเราเช้าก็ได้เราไม่ติด
ไม่ไม่ ในในเทปมันต้องเรียงอย่างนั้นอยู่แล้วปะ
คือเติงหาเหมือนกันครับ
ได้ได้เราไม่เรา นั้น
เออเออเออ
You are wearing พี่โอม shirt? No, that is my shirt, not พี่โอม
คุณเราต้องหันกลับไปอันนึงใช่ไหมเนี่ย
ทวินทวิน
ใช่ใช่
Twin.
ทวิน
แล้วถุงกระดาษไอ้ถุงถุงนั่นคนละอันถุงอีเกีย
อ่ะอ่ะ
I'm fine.
แต่ถุงอีแกพี่โอ
เฟรมครับ
อ่ะเดี๋ยวดู
เฟรมครับ พี่
Have you had your dinner? Yes, already have.
พี่เหรอใจเย็นค่อยๆเซ็นพี่
อ๋อคอนเทนต์ YouTube กำลังตัดอยู่นะครับ
จะได้เป็นตัวโอมแล้ว
<laughs> เดี๋ยวจะรีบลงให้นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลย Yeah Twin.
ฮัลโหลคุณแวน จ๋า
Miss both of you. Miss you guys too.
เอาเหรอเออบอกเขาได้นะบอกว่าแบบไอ้มารับนักแสดงอย่างเงี้ยครับผมมารับของนักแสดงที่เนี่ยเนี่ยกำลังให้น้องฟุกเซ็นกระเป๋ากันอยู่
Please post something on Chinese TikTok.
เอาเร็วแมสแมสเพิ่งมาก่อนหน้าที่พี่กวาง เลยแป๊บหนึ่งเลยอ่ะ
Yeah, I just posted on TikTok China.
เออเออ
Check it out.
เอาเหรอมันมันมีไอ้ประตูสองคือประตูไหนอะพี่มาข้างๆนี่เหรอ
ไม่ได้ครับต้องรีบตัดเพราะว่าเลยมานานแล้ว
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพี่กวางรออยู่ตรงประตูสองก็ได้เดี๋ยวเราอีกประมาณสักสิบห้านาทีเดี๋ยว
แต่ว่าอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่
เซ็นเรียบร้อยเดี๋ยวเดินออกไป
เป็นแบบ
จอดขวางประตูไว้เลยได้เลยจ้ะ
แก้ขัดไปก่อน
เอารถมารับเหรอ
ไอ้นะ
เอารถมารับเหรอ
เออเออคุณกวางเขาเอาเอาเอารถมารับโปสเตอร์กันนี่ไง
Can you remember
แต่ว่าของเราเอารถมาเอง
พี่โอมไปทำงานต่อครับ
เอาพี่ฟุกเซ็นครบแล้วเหรอคะ
ใช่ครับผม
ผมเซ็นไปหมดแล้ว
เปิดเทอมเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยครับผม
มอไหนอะครับอยู่มอไหน
มเอ่อดาวรุ่งมอต้น
มแปดมแปด
ต้องหลังคนจนเช้านะ
ตายแล้วพี่เกิดไม่ทัน
โอ้ เรียนอยู่มหนึ่งครับผม
หรือไม่ครับ
พี่โอมเป็นรุ่นพี่อยู่มหก
มสี่
เอามสี่โอเคโอเค
มสามปีสี่เฮ้ยไม่ใช่นี่มันหนัง
มสามปีสี่อันนั้นมันเรื่องอะไรนะ
จำไม่ได้
มสี่ปีสามวิ่งคือ <laughs> เขาบอกมุกพี่โอม
ครับ
โอเคเนาะบอกบอกพี่ไก่เนาะ
แต่งฟิกกันเก่งไม่ได้แต่งฟิกครับเรื่องจริงมหนึ่งจริงๆเนี่ยเพิ่งเข้า
พี่คืออะไรครับ
เทนเทนเทนขึ้นอันดับไหนแล้วไม่รู้
fic คือ fiction
สามสาม
แต่ง
มันเหมือน
แค่นั้นนะแค่นั้นนะฮะ
นิยายอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเหมือนเกม fiction อย่างเงี้ย
ใช่แต่ฟุกจะไปแต่งสักเรื่องหนึ่งให้พี่โอมเป็นเป็นผี
เป็นแมว
พี่โอมเป็นแมว
ครับ
แต่ฟุกเป็น
เป็นลูกแมวเป็นลูกแมวเอาอาหารแมวอีก
อาหารแมว พี่โอมเป็นแมวฟุกเป็นหมา
หมากัดแมวนะ
หรือแมวกัดหมา
ที่เป็นแมวแมวใหญ่
แมวใหญ่
แล้วกลายเป็นเสือ
พี่โอมเป็นพันธุ์สฟิงค์
พันปาก
พันธุ์ไม่มีขนนะพันธุ์สฟิงค์
เราพันปาก
หนูเป็นแมวแมวดำ
นึง
เหนื่อยแล้ว
นึงครับ
ไม่ไม่มือหมุนหมุนมือเปลี่ยนเปลี่ยนแท่งไหมมันเริ่มจะ
Hi, good evening.
แล้ว
เย่เราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่
你好
ขอไม่เกินห้านาทีเอ้ยขอไม่เกินสามนาทีครับ
เขาบอกว่าเมื่อคืนพี่โอมทวิตอะไรแล้วลบไม่เห็นเหมือนกันนะ
อะไรนะครับ
เขาบอกเมื่อคืนพี่โอมทวิตอะไรแล้วลบ ไม่น่าจะใช่มั้ง
เมื่อคืน ไม่ได้ทวิตอะไรแล้วลบนะครับก็เมื่อคืน
แล้วก็ลบนะเพราะพี่โอมก็เห็นพี่โอมก็ทวิตอยู่
เมื่อคืนเห็นเข้ามาดูเข้ามาดูทวิตเตอร์แล้วเจอแท็กพอดีเอ้ยโอ้ย
ใช่ที่เล่นแฮชแท็กคิดถึงด้ายแดง
ใช่ฮะก็เลยแบบไอ้โพสต์
โพสเห็นอยู่เห็นพี่โอมโพสอยู่
โพสต์ทีเดียว จอด
มันคือรถมันเร็ว
ลงไปแล้วเหรอ
ใช่ครับหมดไปแล้วเป็นรูปรวมครับ
เป็นรูปรวมหนูก็โพสรูปรวม
เมื่อคืนเหรอ
ใช่ครับเมื่อคืน
ไม่มีน้ำตาลเลย
ไม่มีเป็นเป็นน้ำ
รูปรวม
เออ
เลย
ไม่มีน้ำตาลทรายเลยมีแต่น้ำตาลปี๊บ
มีแต่น้ำเชื่อม
เซ็นกันเซ็นกันยังไม่ทัน
มองก็ถูกอยู่ช่วงนี้คงไม่หลอกลวงเราหรอก
กำลังเซ็นด้วยความไวแสง
โอ้โห
แต่แม่ค้าหลอกลวงเรา
วันนี้ไปซื้อมังคุด
อันนี้ไม่ได้แล้วครับพี่
เขาหยิบชั่งแล้ว
มันหมดแล้วครับ
พอมังคุดมันเยอะใช่ไหมแม่ค้า ไปตวัดไอ้เข่งข้างหลัง
可爱啊，谢谢。
พี่ว่ามันเยอะเลยนะเขาไปแปะเข่งข้างหลังจากสามโลฟึบเป็นสี่โลเลย
เฮ้ย
ถามเรื่องแรง
What is พี่โอม doing? พี่โอม is signing a post
เรามาทำไงคะทำท่าไปซื้อถ่านแล้วไปชั่งแอบชั่งข้างล่าง
poster.
มาก็แบบว่าเดินไปตรงข้างหลังแล้วแบบเขาชั่ง
เอาแล้วกลับไปตวงป่ะกลับไปกลับไปป่ะ
ตัวเขาแบบขายบน ติ๊กต็อก
แย่อะ
แล้วนี่เขาก็มีใน ทั้งแผงอ่ะทั้งหมด
เขามารอแล้วใช่ไหมพี่
นะ
นี่เขามารอแล้วใช่ไหม
วันนี้ยังไม่สะดุดครับ
ใช่แต่ว่าคือ
Hello Chinese fan miss you I miss you guys too.
ไม่มี
Um, The hair color suits you. Thank you.
มันก็จะลำบาก
อันนี้คือต้องแช่เย็นตลอดใช่ปะ
ใช่ ก็ลำบาก
นี่ไงพี่อมเป็นแมวนี่เป็นหมา
เรื่องสดเรื่องอะไร
เออเออเออ
มันคือสมูทตี้
คือมันข้น
มันข้นมากมันข้นมากเรารู้สึกว่ามันเป็นสมูทตี้เลย
ผมยาวไวมากใช่ครับจริงๆก็ไม่ได้ตัดสั้นมากแต่ว่า นั่นแหละ
เก็บของลูกใช่
save ไลน์ด้วยนะได้ครับผมเดี๋ยว save ไลน์ไว้ให้นะครับ
เก็บของไปเลยเขาเปิดเอาอะไรเขาเปิดตัว
อ่าสูง
ประกันคือ
แต่อร่อยรสชาติดีขายได้แบบสมราคาได้แต่ว่าขวดของขวดเล็กๆ
กลมๆสูงๆนี้
ใช่เออมันจะดูแพง อันนี้ขวดมันดูเตี้ยแต่จริงๆคือขวดใหญ่ไง
อ๋อ
รู้เลยอ่ะเป็นสี่เหลี่ยมจริงๆมันกลมกว่า
พี่นิวให้ช่วย เฮ้ยกระเช้าอันหนึ่งที่ที่ที่มา
พี่ฟุกมา
ครับผม
ช่วยเขาขนของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับทุก
สวั
ับ
คนเจอกัน
สดีนะครับ
สวัสดีครับอันนี้
ลาก่อน
คุณอย่าลืม
ลา ทั้งหมดทุกคน
ไอ้นะว่า
ไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวต้อง
แคปรูปแคปแคป
เราไม่ทัน
ไปอยุธยาต่อฮะ
แคปอะไรเหรอ
ไม่ทัน
บ๊ายบายครับ
ไม่พี่ฟุก
บ๊ายบาย
เจอกันครับ
บอกให้คนแคป
อ๋อ
แคปเหมือนเวลา confirm
ดูแลสุขภาพนะครับ
อ๋อพี่นี่สวัสดีคร
ไง
สวัสดีพี่ฟุกเจอกัน
ับพี่โอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป
โชคดีโชคดีคุณ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมเหมือนกันนะครับ
บ๊ายบาย
อันนี้
อย่าลืม
บ๊ายบาย
แบ่งใครแบ่งไปกินอีกไหมเมื่อกี้เราไปกองอ่ะ
ของคุณของคุณ ไม่ไม่เราเตรียมแล้วก็
มีอะไร
ไม่ใช่แบบว่า
สเต็กสเต็กคุณน่าจะถูกปากอยู่
เอาเหรอเป็นสเต็กหมู
เออ สเต็กสเต็ก
ไม่ใช่แม่บ้านกองอุ่นให้อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไป
เอวิ่ง
เอวิ่งบ๊ายบายพี่นี่
คุณ
โชค
สวัสดี
ใช่ไหมไม่ลืมอะไรนะ
ดี
ครับ
ของ
ไม่ลืมไม่ลืมไปโอเค
ไปแล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันงานหน้าเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะติดเคอร์ฟิว บ๊ายบาย
พี่ไม้ก็ไม่กลับอยู่บ้านใกล้ร้านกันหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวปิดให้นะเดี๋ยว เดี๋ยว save live ไว้ให้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆ
อ่าตอนนี้อยู่อยุธยาค่ะ
อ๋ออยู่กับมาร์คเลยใช่ไหม
ที่ติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะจุ๊บๆ
ก็ ม้ามาอยู่กับเราค่ะ
มาไปอยู่กับเราอ้าวตายแล้ว
อยู่พระรามเก้าค่ะ
อ๋อ